อันนี้ก็คือ มะพร้าวพันธุ์กระโหลกครับ ก็โหขนาดใหญ่มากเลยเนี่ยนี่ดู อันนี้คือ มือผู้ชายคนหนึ่งนะครับ นี่นะนี่ก็ที่เห็นนี่ก็มีอยู่3ลูกนะครับ มะพร้าวพันธุ์กระโหลกเนี่ยครับก็มีผลขนาดใหญ่ครับแล้วก็มี จำนวนผลน้อยนะครับต่อ1ทลายนะครับ ก็ของเขานี่นะครับก็จะมี ลำต้นสูงและใหญ่นะครับ โคนต้นมีสะโพกใหญ่นะฮะ ก็ เท่าที่เห็นเรา ไม่ได้มีต้นมาครับ มีแต่ผลนะครับ ต้นที่โตเต็มที่นะครับสูงประมาณ18 เมตรนะครับ มี ทางใบใหญ่และยาว มะพร้าวพันธุ์กระโหลกนะครับ มีอายุยืน ให้ผลผลิตนานกว่า ประมาณ 80 ปีครับ นี่นะครับอ้างอิงข้อมูลนี่นะครับ ดูมะพร้าวกะโหลกนะครับ